สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินสวนมะพร้าวนะคะ ท่านใดกำลังมองหาเป็นเจ้าของสวนมะพร้าวนะคะ มาดูแปลงนี้กันก่อนได้เลยค่ะทุกท่าน ที่ทำกินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ อยู่แถวคูบัวจังหวัดราชบุรีค่ะ ไปชมแปลงกันเลยนะคะทุกท่าน เป็นสวนมะพร้าวนะคะ ก็คล้ายๆออกเป็นสวนผสมนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงแซมอยู่บ้างบางจุดนะคะ มะพร้าวก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วนะคะทุกท่าน บนเนื้อที่ทั้งแปลงนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สอง งาน หกสิบสาม ตารางวาค่ะ เจ้าของต้องการขายในราคา สิบสอง ล้านบาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้กับเจ้าของโดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือต้องการเดินทางไปรับชมแปลงนะคะ พื้นที่จริง สามารถโทรนัดล่วงหน้าได้เช่นกันนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะทุกท่าน ภายในพื้นที่ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนะคะ และก็เป็นสวนมะพร้าวนะคะ ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วนะคะ ก็สามารถทำกำไรกันได้นะคะ ก็ทำการค้าขายมีรายได้ตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะทุกท่าน รอบๆพื้นที่นะคะ รับชมรอบๆกันก่อนนะคะ สวยๆค่ะทุกท่าน ทำเลดีมีความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปล่าเปลี่ยว อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อสามารถติดต่อกันได้โดยตรงค่ะ นัดชมแปลงกันได้ด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ